มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน เรื่องอนิจจังไม่เที่ยงกรณีศึกษาพันธมิตรฤดูกาลแปรเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นการออกโรงของสิ่งที่เรียกว่าภาคีเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันแห่งชาติหรือพตช.ต่อกรณีการไซฟอนเงิน หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทไม่ว่าจะเป็นการออกโรงของสิ่งที่เรียกว่ากลุ่มกรีนที่ออกมาต้านการประมูล สามจี ไม่ว่าจะเป็นการออกโรงของกลุ่มที่เรียกว่า สี่สิบ สว เพื่อยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าการทำสัญญาขายข้าวรัฐต่อรัฐขัดต่อมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ วรรคสอง ของรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือไม่มีรากฐานมาจากแหล่งเดียวกันพตช.มีนาวาอากาศตรีประสงค์สุนสิริเป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์มีพลเอกกิติศักดิ์รัฐประเสริฐเป็นประธานกลุ่มกรีนมีนายสุริยสายกตศิลาเป็นผู้ประสานงานขณะที่กลุ่ม สี่สิบ สว มีนายไพบูลย์นิติตะวันเป็นผู้ยื่นเรื่องมีนางสาวสุมนสุตวิริยวัฒน์ประธานกรรมาธิการซึ่งพิจารณาเรื่องไซฟอนเงินยืนเรียงอยู่เคียงข้างโยงไปแล้วเหล่านี้ล้วนสัมพันธ์กับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยโยงไปแล้วเหล่านี้ล้วนมีความแค้นฝังลึกและเคยมีบทบาทเป็นอย่างสูงในการโค่นรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชและเคยโค่นรัฐบาลนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ เพียงแต่ตอนนี้เป้าคือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร กระนั้นหากศึกษาอย่างเปรียบเทียบในห้วงของรอยต่อระหว่างอดีตกับปัจจุบันก็จะสัมผัสได้ถึงการแปรเปลี่ยนตอนที่เคลื่อนไหวในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีเสียงชัยโยโหร้องต้อนรับอึกทึก แม้กระทั่งเมื่อสั่งการให้ยึดสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด เข้ายึดทำเนียบรัฐบาลก็มีคนแห่แหนเข้าร่วมด้วยอย่างหนาแน่น แม้แต่พรรคประชาธิปัตย์ก็แสดงความเห็นชอบด้วย เช่นเดียวกับเมื่อเคลื่อนขบวนแสดงความไม่เห็นด้วยกับการประมูล สามจี ก็สามารถสกัดขัดขวางได้อย่างต่อเนื่อง ที่คิดกันตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าจะได้ประมูลอย่างจริงจังก็ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กระนั้นเมื่อมีการพยายามสกัดขัดขวางโดยอาศัยกลไกของศาลปกครองก็ใช่ว่าจะได้รับเสียงชัยโยโห่ร้องเหมือนในกาลอดีต ยิ่งกรณีของกลุ่ม สี่สิบ สว ที่ฟันธงว่า จี ทู จี ขัดต่อมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ของรัฐธรรมนูญยิ่งแปลกแปลกเหมือนกับความพยายามของกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์ผ่านปัญญาชนจากสถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์ในการยื่นคำร้องว่าโครงการรับจำนำข้าวผิดต่อมาตรา แปดสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง ของรัฐธรรมนูญเพราะเป็นการผูกขาดไม่ได้เป็นการค้าเสรีในที่สุดก็ถูกปฏิเสธจากศาลรัฐธรรมนูญ จากนี้เห็นได้ว่าที่เคยเป็นฮีโร่ในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งกลับทำท่าว่าอาจจะกลายเป็นผู้ร้ายในอีกยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเหมือนที่พตช.กำลังถูกไล่ต้อนอยู่ในขณะนี้เพราะไม่เพียงแต่เมื่อปปช.ไทยประสานไปทางปปช.ฮ่องกงก็ได้รับการปฏิเสธหากแม้กระทั่งเมื่อปปง.ไทยประสานไปยังปปง.ฮ่องกงก็ได้รับการปฏิเสธเช่นเดียวกันเป็นการเต้าขึ้นมาเองเต้าแล้วก็มีพวกเดียวกันอย่างคณะกรรมาธิการในวุฒิสภาประสานขานรับและขุนพลนักพูดจากพรรคประชาธิปัตย์ก็พยายามขยายผล ขยายผลจนหน้าแหกแตกเป็นริ้วเช่นเดียวกับกลุ่ม สี่สิบ สวไม่ศึกษาบทเรียนจากกรณีของปัญญาชนจากสถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์ในเรื่องมาตรา แปดสิบสี่ วรรคหนึ่งเพียงแต่ยักย้ายไปอาศัยมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ วรรคสองมาเป็นเครื่องมือเพื่อเล่นงานรัฐบาลทั้งๆที่ไม่เพียงกระทรวงพาณิชย์เท่านั้นที่ จี ทู จี ในเรื่องข้าวมันสำปะหลังและอื่นๆ หากที่กลุ่ม สี่สิบ สวแกล้งทำเป็นไม่รู้ก็คือหน่วยงานกระทรวงกลาโหมไม่ว่ากองทัพบกกองทัพเรือ กองทัพอากาศล้วนแต่ จี ทู จี ในการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มาแล้วทั้งสิ้น แต่ไม่เคยมีการตรวจสอบเชิงบทบี้อย่างนี้ ฤดูกาลมีการแปลเปลี่ยนตลอดเวลาจากร้อนเป็นฝนจากฝนเป็นหนาวจากหนาวเป็นร้อนการเมืองก็เช่นเดียวกันมีการแปลเปลี่ยนอยู่อย่างไม่ขาดสายที่เคยทำแล้วเข้าท่าในกาละหนึ่งอาจกลายเป็นไม่เข้าท่าที่เคยรุ่งเรืองก็อาจเป็นตกต่ำที่เคยได้รับยกย่องก็อาจถูกตำหนิติฉินอนิจจังไม่เที่ยง